เราฟังเสียงจ๋าเด้อเสียงเอาเมียของเขาสั่งมาโอ้ มวน จิตใจเฮาปันปวนหวนคันนิ่งน้ำแต่เจ้าเมียเขาคุณจนวุ่นวาย ผู้อยู่เฮือนนับมือแห่งที่ให้เป็นตานายแต่น้อยใจ เพื่อหลงไหลน้ำเมียเขาผู้ที่เฮาไม้ตาจอง มีเจ้าของกะตามถอนบ่อ่อนซ้อนคนเว้าสา มีผัวแล้วกะตามยาขออาสา เป็นผู้น้อยลอยเฮียงเจ้าแล้วอุ่นใจ โอ้ ย
แล้วมามานี่แม่เอ้ยแม่ เป็นนางเป็นผัวไรอย่าพาอดนายนะเป็นจา เพื่อให้บทแสดงมา จังได้เป็น น้อแน่ อันความดีมีไว้อยู่ในใจ ดอกสู่อย่าง เพื่อให้บทแสดงนะ เป็นตัวกงเรื่องนี้ ดี หายอย่าได้สั่ง เล่นไปตามเมื่อฟังวางเรื่องเนื้อวางก่อน ตัวคงขอวิ่งวอน ให้เบิ่งแยงแน่เด้อ ทาง ลายน้ำลงไปหลังหานบ่มีพานบ่มีดาง ลาหาย บ่เป็น ดอกแม่ป่า ไปหา แม่นาดังคุย แม่ได้ยาย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละนาง
ขอเสียงขอบคุณกับทีมงานของ
ขอบคุณค่ะ
หมอลำกาฬสินธุ์สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ทั้งหมดบนเวทีวันนี้ สิบเจ็ด คณะด้วยกันนำโดยท่านดรวีรพงษ์วงศิลป์หมอลำศิลปินผู้ไทยเป็นนายกสมาคมค่ะนี่คือความยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าความยิ่งใหญ่พี่น้องขาในช่วงนี้อยากขอเวลาสักครู่หนึ่งเพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้ร่วมบันทึกภาพกับหมอลำทั้ง สิบเจ็ด คณะอยู่ด้านล่างก็ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะคะหมอลำขา
ขอกราบเรียนเชิญหมอลำทุกๆท่านศิลปินหมอลำทุกๆท่านหลังเวทีเชิญบนเวทีนะครับ
ค่ะ อ่านั่งตรงนี้เลยค่ะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุภชาติบุญยเพ็งท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกอบตผู้บริหารตลอดจนตัวแทนค่ะเรียนเชิญเลยค่ะร่วมบันทึกภาพร่วมกันค่ะเชิญค่ะ
กราบอ่า
ด้านหลังนะคะท่านบทเหมียวสวคนค่ะเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะเอาไปนั่งหันลาไป ค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพวกเรา ค่ะนั่งได้บ่ขันนั่งบ่ได้ก็ให้เจ้าผู้หญิงนั่งก็ได้ อ่าผู้หญิงนั่ง ผู้ชายมายืนข้างๆจะได้สวย อ่านผู้ใดอยากสัมผัสใกล้ชิดกับหมอลำอยากมากพี่น้องอยากมากค่ะค่ะ อ่าอันชุดยืนค่ะว่ามันชุดนั่งอ่ายับขึ้นมาสำคัญมิตรชุดยืนก็คงต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหมอลำกาฬสินธุ์ของพวกเราน้องมานั่งข้างบนเนี่ยลูกโอเคค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆคงต้องบอกว่า หมอลำจบลงแล้วพี่น้องเสียงแซวๆส้มซืนไทยพี่น้องลองข้ามตื่นห่าวล่มยาวตองอวยฤดูค่ะตูหลูเจ้าผู้พ่อดอกตั้งอย่าเหินห่างทางดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขถูกยามมีมากไกลอันว่าความเจ็บไข้วัดไอให้ไก่หางขอให้อยู่สืบสางเมืองบ้านอยู่เกษมเล่าขับเปลือกให้สูงเพียงปลายตาลเด้อพี่น้องลองคำเด้อเล่าข้าวสารให้สูงเพียงปลายพาวหน้าข้าวเจ้าให้ไกลสุดสายตาค่ะหน้าข้าวเหนียวให้ไกลสุดเสียงห้องให้พี่ว่ามองตองเป็นผู้นอนนำให้เจ้ามีเงินมีคำเต็มถุงเต็มไทยให้เจ้ามีเงินหลังใหญ่แอมฝากระดานให้เจ้ามีลูกมีหลานนั่งห่มจาบลาบให้เจ้ามีโชคมีลาบอยู่ดีมีแห้งแบนมือไปให้ได้แสงแข้งมือไปให้ได้แก้วมณีลำคาคำถูกผูถูกคนค่ะ ขันมาเมื่อหอดบานสุขสำราญเด้อคุณทานได้มาซอยกันสืบสานมือนี้บุญเจ้าจังมันหลายค่ะขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราในวันพรุ่งนี้อย่าลืมว่าช่วงกลางวันเราจะแข่งขันกลองเสงและในช่วงภาคกลางคืนเราจะได้ชบกับ วงดนตรี วัยรุ่นแต่ได้ทุก ระดับหมอลำได้หมดสตริงได้หมดเพื่อชีวิตได้หมดนั่นก็คือวงทีเล็กซึ่งเป็นลูกหลานของชาวกาฬสินธุ์เราส่วนในช่วงกลางวันก็จะประกวดแข่งขันกรองเสงลืมไม่ได้พลาดไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ขอเสียงขอบคุณกับทีมงานบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุภชาติบุญญเพ็งพร้อมทีมงานค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพดิฉันดรเกษรแสนศักดิ์ค่ะพร้อมด้วย